มีแค่หนึ่งกับสองนะมันไม่มีสาม
อลัน พี่ก็ไม่ได้ช่วยหนูจำลูกหนูนับอะไรอลันนับอะไรไปเมื่อกี้
หนึ่งขอบคุณครับแม่
หนึ่งก็ได้ หนูพูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณครับแม่
อ่า เป็นแม่แม่ เรายินดีเป็นแม่อยู่แล้วถ้าลูกเราหล่อขนาดนี้เราก็คืออวดลูกตลอดเวลานะครับเอาล่ะแบ่งทีมกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเลือกว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดีส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบหนึ่งคนครับทีมละหนึ่งคนครับ
เอไป เอลูกพ่อ
มา หนึ่งส่งใคร เราจะนักสู้
ครับผม
บอกเขาไปเลยว่าดวงเราในการเป่ายิงฉุบมันดีขนาดไหน
ผมไม่แพ้อยู่แล้วครับ
บ้านคุณส่งใครครับเบอร์สอง
เอเอเลยครับผม
เชิญครับ คุณ พี่อ๋องจะนับหนึ่งสองสามโป๊ะออกมาเลยนะหรือจะยันยิงยาวด้วย
เอาเป่ายิงฉุบไหมครับ เอา
อ๋อเป่ายิงฉุบ
ได้ได้ไหมครับ
เด็กๆดูเล่นอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
ได้เพราะถ้าเกิดตอนพี่เด็กอ่ะจะต้องมียันยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบอย่างนี้แต่ของหนูเป่ายิงฉุบเฉยๆเอเอ เข้าใจที่พี่อ๋องพูดใช่ไหมลูก
เข้าใจครับ
โอเคครับพร้อมนะครับ ไป ชนะได้เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง เริ่ม
ดีๆนะ
เป่า แป๊บนึงแป๊บนึง ฉันก็เลยกลัวไปด้วยเลยเนี่ย เป่ายิงฉุบนะ
อ่าโอเคโอเค
หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ได้เลือกก่อนนะครับ ทีมสองครับคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะเล่นเลยหรือคุณจะให้เพื่อนคุณเล่นก่อนแล้วคุณก็รอดูแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยผมเก่าว่าผมเล่นเลยได้อะผมโชว์ได้คุณจะเล่นก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ
โอ้โหพี่อ๋องพูดซะแบบนี้ เรื่องเล่นหลังครับ
โถพ่อ พี่ก็นึกว่าจะเล่นก่อนสรุปให้ทีมหนึ่งเล่นก่อนโอเคทีมหนึ่งเล่นก่อนทีมหนึ่งอยู่ตรงกลางเลยทีมสองแบ่งสามคนไปแปะหัวท้ายครับมา
ครับผม อ่า เล่นไงนะ
เดี๋ยวทีมหนึ่งจะเล่นก่อนทีมสอง โอเค
หลังแทบหัก
คุณพลครับ
ครับครับ
มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนไหมครับในฐานะที่เราเล่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
เอ่อมันอยู่ที่ความเร็ว
อ่า
แต่ถ้าใจรักก็ทักมาได้อะไรอะ
อะไร
ไปได้ไงตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวทักนะเดี๋ยวทักนะเพราะใจมันรักอยู่นะอ๋อ
เอ้ย ไง
เอามาจ้ะพร้อมนะจ๊ะ มาคริสโอเคนะ อย่าปล่อยมือเพื่อนเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณคุณแป๊บนึงนะ
มีคนฟ้องกรรมการฮะ
เนกเธอไม่ต้องมาฟ้องฉันหรอกเพราะตอนเมื่อกี้เธอก็เอาไปไว้นี่เหมือนกันค่ะ
จริง
โอเคค่ะ พร้อมนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวเราก็ไปแย่งตอนเล่นก็จะ ตอนเล่นเขาชุลมุนกันเราก็ค่อยหยิบมา พร้อมนะจ๊ะสองนาทีสำหรับทีม หนึ่ง ไปครับ เต้นไปด้วยเต้นไปด้วยเด้เด้เลยไป ไทยสู้เขาไทยไทยไทยดีเลย อ๋อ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 หนึ่ง
เตะดิเตะเตะเตะ
เฮ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากไทยเลย ทุ่มเทไทยไทยทุ่มเท
กับพื้นนั่นเลยทีเดียว
รถ ดีพี่เล็กดีดีต่อ เอากลับมา เออไปไป ผ่านไปหนึ่งนาที
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
เอา ไปเอาไป
เริ่มสงสารกรรมการ
เอาไปไปไป
เริ่มสงสารกรรมการแล้ว
เออเออ เออดีพุ่งกันไปเลยดีมันไม่ได้เร็วเออเลิก ไปเด็กๆเออเอาเลย วิทยาเราเนี่ยกี่อันเราเนี่ย สี่สี่ เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เด็กๆ
เดี๋ยวช่วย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 
พี่ พี่ หมดเวลา
วัดรักการแข่งขัน BUS is twelve Yes of course ไม่ twelve ที่แปลว่าสิบสองคนอ่ะ twelve ที่เราพูดกันหายไปไหนหมด
แก
อะไรอะ
แก
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง